Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope that you and your family are doing well today.
ผมหวังว่าวันนี้ทั้งคุณและครอบครัวสบายกันดีนะครับ
You know, never forget that God has a plan for your life.
อย่าลืมเด็ดขาดเลยว่าพระเจ้าเองทรงมีแผนการที่ดีให้กับชีวิตของ คุณ
You know, I don't care how many <laughs> times you've heard that.
ผมก็ไม่สนใจนะว่าคุณเคยได้ยินประโยคแบบนี้เนี่ยมาบ่อยมากแค่ไหนแล้ว
But when we are going through challenges in our lives,
แต่เมื่อเราเองต้องเจอกับปัญหาความน่าท้าทายในชีวิต
you know, we should never forget
เราเองก็ไม่ควรจะลืม
that God still has a good plan for our lives.
ว่าอย่างไรก็ตามพระเจ้าเองยังคงมีแผนการที่ดีให้กับชีวิตของเราอยู่เสมอ
And that's why we want to come and encourage you through these videos
เราเองก็เลยอยากจะใช้วิดีโอตรงนี้เป็นการหนุนใจทุกคน
to keep your focus on the Word of God.
เพื่อจะช่วยให้คุณนั้นน่ะปรับความสนใจมาที่ถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอทุกวันได้
Because our awareness of God's plan,
เพราะว่าการที่เราเนี่ยคอยระลึกถึงแผนการที่พระเจ้ามีกับชีวิตของเราอยู่เสมอนั้น
that happens when we focus on God's Word.
ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราเองจดจ่อที่ถ้อยคำของพระองค์
To walk in confidence in the plan of God,
การที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจในแผนการของ พระเจ้า
we need to be full of the Word of God.
เราจะต้องเป็นคนที่เต็มล้นไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
So if you're discouraged, if you're hopeless today,
ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกท้อใจเริ่มรู้สึกหมด หวัง
I want you to know that God's plan for your life has not changed.
ผมก็อยากจะบอกกับคุณว่าแผนการที่ดีที่พระเจ้ามีให้กับชีวิตของคุณนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย
He began a good work in your life and He will complete it.
เพราะ พระเจ้านั้นได้ทรงเริ่มต้นการงานที่ดีขึ้นในคุณและพระองค์เองก็จะทำให้งานนั้นสำเร็จลง
If you're ready, we will go to our scripture for today.
ถ้าคุณพร้อมแล้วเราอยากจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ
We'll look at Hebrews eleven eleven.
เราจะมาดูในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด
By faith, Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age, because she judged him faithful who had promised.
เพราะนางซารามีความเชื่อนางจึงได้รับพลังตั้งครรภ์เมื่อชรามากแล้วเพราะนางถือว่าพระองค์ได้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อ
You know, Hebrews chapter eleven is called the chapter of faith.
ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนั้นน่ะถูกเรียกว่าเป็นบทแห่งความ เชื่อ
You know, it reveals to us the results people saw in their lives because of their faith in God.
เป็นการบันทึกและเปิดเผยให้เราเห็นถึงผู้คนที่เขาได้เห็นผลลัพธ์อย่างที่พระเจ้าได้ทรงสัญญานั้นเกิดขึ้นเพราะว่าเขามีความเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า
And here in this verse, it talks about Sarah's faith.
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ได้พูดถึงความเชื่อของซารา
Now, you know, the Bible doesn't give us a lot of detail about Sarah's journey into how she grow, grew in faith.
คือพระคัมภีร์เองก็ไม่ได้บอกกับเราทุกรายละเอียดว่าซารานั้นน่ะมีความเชื่อที่เติบโตมากขึ้นจนถึงจุดนี้ได้ยังไง
But we do know this, that Sarah and Abraham, they came from a city that did not worship the one true God.
แต่เราก็รู้ว่าทั้งอับราฮัมและซาราได้เดินทางออกมาจากบ้านเกิดของเขาซึ่งไม่ได้เป็นสถานที่ที่ผู้คนแถวนั้นเนี่ยเขานับถือพระเจ้า
So when God called them out,
และเมื่อพระเจ้าเองได้เรียกเขาออก มา
you know, it was a, a, a beginning, beginning of a journey with God in knowing Him.
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทั้งสองคนนี้ได้รู้จักกับพระเจ้า
And, and at first, their faith was not strong.
ในช่วงแรกความเชื่อของเขาเองก็ยังไม่ได้แข็งแรง
You know, Sarah doubted God's promise.
ซาราเองก็ยังมีความสงสัยในคำสัญญาของพระเจ้าอยู่
And when the angel came and gave God's promise, she laughed within herself, laughed in doubt.
แล้วเมื่อทูตสวรรค์ได้มาแล้วก็บอกถึงคำสัญญาของพระเจ้ากับซารา ซารานั้นน่ะก็หัวเราะออกมาด้วยความสงสัย
And, uh, and, and, and but Sarah, God be, continued to work with Abraham and Sarah.
แต่พระเจ้าเองก็ยังคงทำงานในชีวิตของอับราฮัมและก็ซาราต่อ ไป
And, and I believe this,
ผมเชื่อแบบนี้ว่า
that as God revealed Himself more and more to them,
ยิ่งพระเจ้าเนี่ยเปิดเผยพระองค์เองให้กับทั้งสองคนนี้ได้รู้จักมากเท่าไหร่
and as they had greater and greater experience with God,
และพวกเขาเองก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีกับพระเจ้า เสมอ
you know, Sarah came to a place where she knew
ซาราเองก็เลยมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เธอรู้ดี
that God is faithful,
ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ มาก
that God is able to do what He said He will do.
และพระเจ้าเองก็สามารถที่จะทำอย่างที่พระองค์รับปากเอาไว้ว่าพระองค์จะทำ
You know, Sarah calculated God's character and came to the conclusion that He is faithful.
ซาราก็เห็นถึงพระลักษณะนิสัยของพระเจ้าจึงทำให้ซาราเองเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์มาก
And she came to a point where, where she accepted the promise of God.
แล้วเธอเองก็มาถึงจุดจุดหนึ่งที่เธอได้ยอมรับในคำสัญญาของพระเจ้านั้น
And she made the promise of God the final say in her life.
แล้วเธอให้คำสัญญาของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตของเธอ ด้วย
You know, what about you today?
แล้วสำหรับคุณในวันนี้ล่ะเป็น ยังไง
What, what about us?
แล้วสำหรับเราล่ะ
Have we accepted the promises of God?
เราเองได้ยอมรับในคำสัญญาของพระเจ้าตามนั้นหรือเปล่า
Have we calculated and counted God as always faithful?
แล้วเราเองล่ะทรงถือว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ตลอดเวลาไหม
Have we, have we made the promises of God the final say in our lives?
แล้วเราให้คำสัญญาของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตของเราหรือเปล่า
If, if the answer is yes,
ถ้าคำตอบคือใช่
then we are in the best possible place.
นั้นหมายความว่าเราก็อยู่ในที่ที่เราสามารถเห็นคำสัญญาตรงนี้เกิดขึ้นจริง ได้
Because that's a place where we will experience the promises of God.
เพราะตรงนี้เป็นที่หรือว่าเป็นจุดที่จะทำให้เรานั้นได้เห็นคำสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้นจริง
And it really happens through relationship and revelation of the Word of God.
แล้วความมั่นใจตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าทุกวัน รวมไปถึงการที่เรานั้นมีความสัมพันธ์กับถ้อยคำของพระองค์ด้วย
In the beginning, when the promise was given to Sarah,
ในตอนเริ่มต้นเมื่อพระเจ้าเนี่ยสัญญากับซาราแบบ นี้
she was very self-conscious.
ซาราเองก็ยังมองที่ตัวเขาอยู่
You know, she knew she was past the age of childbearing.
แล้วเธอก็รู้ว่าเธอเองเนี่ยหมดวัยที่จะมีลูกได้ แล้ว
And not only that, her womb was dead.
แล้วก็ยังรวมไปถึงว่าเธอเป็นหมันอีก
So she had a physical problem.
เธอมีปัญหาทางด้านร่างกาย
So, uh, when she laughed at the promise of God,
และเมื่อเธอเนี่ยหัวเราะในคำสัญญาของ พระเจ้านั้น
uh, it was because she was looking at the impossibility in the natural.
เป็นเพราะว่าเธอเองเนี่ยมองดูความสามารถของเธอเฉพาะในฝ่ายธรรมชาติเท่านั้น
And that's a sign of immaturity.
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าคนนี้อาจจะยังไม่ได้เติบโตหรือเข้าใจพระเจ้าเท่าไหร่
You know, immature Christians, they are very self-conscious.
คริสเตียนที่ยังเป็นเด็กก็จะเป็นคริสเตียนที่จดจ่อที่ตัวเองตลอดเวลา
Mature Christians are God conscious.
แต่คริสเตียนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะจดจ่อที่พระเจ้าและคำสัญญาของ พระองค์
But at whichever point you are, it's okay. We can continue to walk with God and grow.
แต่ไม่เป็นไรไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณจะอยู่ตรงจุดไหนคุณก็ยังสามารถดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไปแล้วก็ให้เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นความเชื่อของคุณนั้นเติบโตขึ้น
How many of you are thankful that when Sarah laughed, God didn't say, okay, sorry, I changed. I'm gonna, I'm gonna find someone else?
มีใครรู้สึกดีใจบ้างที่ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเมื่อซาราหัวเราะในคำสัญญาของพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกว่าเอาล่ะถ้าเจ้าไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไรถ้างั้นเราไปหาคนอื่นก็ได้
I'm thankful the story was not like that.
ผมเองก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่เรื่องราวมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
You know, God was patient with Sarah.
พระเจ้าเองก็ยังมีใจที่อดทนกับซาราเสมอ
God understood she was human. She had to grow.
พระเจ้าเองก็เข้าใจว่าเธอเองก็เป็นมนุษย์และเธอจำเป็นที่จะต้องเติบโตมากขึ้นในความเชื่อ นี้
And God gave her a lot of time to grow.
พระเจ้าเองก็ให้เวลากับเธอนานพอสมควรในการที่เธอจะเติบโต ขึ้น
You know, she even came uh, at one, at one time, uh, you know, she became impatient.
แล้วมีครั้งหนึ่งที่เธอเองก็รู้สึกว่าอดทนรอไม่ไหวไง
And she had her own way of fulfilling the <laughs> promise of God.
เธอก็เลยคิดวิธีของเธอเองเพื่อจะทำให้คำสัญญาของพระเจ้านั้นน่ะสำเร็จลง
Maybe my husband should lie down with our maidservant.
โอ้สามีของฉันเนี่ยน่าจะไปหลับนอนกับคนรับใช้ของฉันนะ
And that's how we can get a child.
นั่นแหละคงจะเป็นวิธีแบบนี้แน่เลยที่พระเจ้าได้สัญญาว่าเราจะมีลูกน่ะ
You know, I, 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 that was because she doubted the promise of God.
นั่นเป็นเพราะว่าเธอเองสงสัยในคำสัญญาของ พระเจ้า
You know, but God did not accept that.
แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ยอมรับในการกระทำตรงนั้น
And obviously they got into a lot of trouble <laughs> because of that.
แล้วในที่สุดเขาเองก็เจอกับปัญหามากมายเหมือนกันเป็นเพราะว่าตัดสินใจทำตามวิธีของตัวเอง
But still, God did not reject them from his plan.
แต่พระเจ้าก็ไม่เคยปฏิเสธเขาจากแผนการของพระองค์
And Sarah continued to grow. Sarah continued to know God. Sarah continued to trust God.
ซาราเองก็ยังทำความรู้จักพระเจ้าต่อไปแล้วก็ เชื่อวางใจในพระองค์พัฒนาความสัมพันธ์ของเธอกับพระเจ้ามาก ขึ้น
And this verse here reveals to us
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เองได้เปิดเผยกับเราว่า
that Sarah came to a place of maturity.
ซาราเองก็มาถึงจุดหนึ่งที่ความเชื่อของเธอนั้นเติบโต ขึ้น
She came to a place where she judged, confidently judged God faithful to the promise.
แล้วเธอเองก็มาถึงจุดจุดหนึ่งที่ความเชื่อของเธอเติบโตขึ้น ทำให้เธอเนี่ยถือว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ต่อคำสัญญาของพระองค์
You know, this is the goal of spiritual maturity.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของการเติบโตมากขึ้นในชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
You know, we study the Bible,
เราศึกษาพระคัมภีร์
not just to tell people we studied the Bible.
ไม่ไม่ใช่เพื่อเราจะได้ไปคุยกับคนอื่นว่า เออ ฉันก็ศึกษาพระคัมภีร์เหมือนกันนะ
Or not to tell people how many times we read the whole Bible.
หรือไม่ใช่เป็นการอยากจะไปบอกกับคนอื่นว่า โอ้ ฉันอ่านพระคัมภีร์เนี่ยจบมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
Obviously, those are good things. We must study the Word of God.
คือจริงๆสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว เราควรจะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำทุกวัน
But what is the goal?
แต่เป้าหมายจริงๆคือ อะไร
The goal is so that we can know who God is
เป้าหมายก็คือเพื่อเราจะโตขึ้นแล้วรู้จักว่าพระเจ้าเป็น ใคร
and come to a place of completely trusting Him and judging Him faithful.
แล้วเราเองก็อยากจะไปถึงจุดจุดนั้นที่เราเชื่อมั่นในพระองค์อย่างสุดหัวใจของเรา แล้วเราก็ถือว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์มากจริงๆ
And Sarah came to that place.
และซาราเองก็เดินมาถึงจุดนี้
And notice the first part again.
และให้เรามาดูในส่วนแรกด้วย กันอีกครั้งหนึ่ง
It says, by faith, Sarah herself also received strength to conceive seed.
ก็คือโดยความเชื่อซาราเองก็เลยมีพลังที่จะตั้งครรภ์เมื่อชรามากแล้ว
Notice, notice her womb was dead.
เห็นไหมว่าจริงๆเธอเป็นหมันนะ
She was past the age of childbearing.
แล้วเธอเองก็ผ่านวัยของการที่จะมีลูกไปแล้วด้วย
But when she had faith in God,
แต่เมื่อเธอเองมีความเชื่อในพระเจ้า
something happened to her body.
ก็มีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเธอ
Right? She received strength to conceive a child.
เธอเองก็มีพลังที่จะมีลูกได้อะ
So what we, what we understand is this,
สิ่งที่เราเข้าใจตรงนี้ก็ คือ
that when we trust in God and count Him faithful,
เมื่อเราเชื่อมั่นในพระเจ้าแล้วเราถือว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์เสมอ
you know, things happen in the, in the physical realm.
ก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทางฝ่ายธรรมชาติด้วย
It, it changes the physical realm.
มันก็จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในโลกฝ่ายธรรมชาติ เลย
Because something changed in Sarah's body.
เพราะมันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในร่างกายของซา รา
Well, her womb, which was dead, came alive.
จากการที่เธอเป็นหมันตอนนี้กลายเป็นว่าเธอสามารถมีลูกได้
Brothers and sisters, that's an amazing miracle.
นี่ถือว่าเป็นการอัศจรรย์ที่ยอดเยี่ยม มาก
You know, so the Christian life is not just about being religious.
ชีวิตคริสเตียนมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเคร่งศาสนา
When we develop faith and trust in God,
เพราะเมื่อเราพัฒนาความเชื่อความไว้วางใจที่เรามีในพระเจ้า
we see fruits in our physical life.
เราก็จะเห็นผลเกิดขึ้นกับชีวิตทางฝ่ายร่างกายของ เรา
You know, the blessing don't stay in the spiritual realm.
พระพรเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉพาะในโลกฝ่ายวิญญาณเท่านั้น นะ
It moves from the spiritual realm to the physical realm.
แต่พระพรนั้นน่ะก็จะเดินทางออกมาจากโลกฝ่ายวิญญาณมาถึงโลกฝ่ายกายภาพของเรา ด้วย
But it's our faith that creates that bridge, that portal.
แต่ความเชื่อของเราตรงนี้แหละที่จะเป็นเหมือนสะพานที่จะเชื่อมโยงเอาสิ่งต่างๆในโลกทางฝ่ายวิญญาณนั้นออกมาสู่โลกฝ่ายกายภาพของเรา
You know, I believe that Sarah felt something changed in her body.
ผมเชื่อว่าซาราเองก็คงรู้สึกนะว่าในร่างกายของเธอเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลง ไป
You know, when she judged God faithful to the promise,
เมื่อเธอนั้นน่ะถือว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อคำสัญญาของพระองค์เสมอ
I believe she had conversation with Abraham.
ผมเชื่อว่าเธอก็คงคุยกับอับราฮัม
Abraham, I feel different in my body.
บอกว่าอับราฮัมตอนนี้ร่างกายของฉันเนี่ยรู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากเดิมจังเลย อ่ะ
I feel stronger.
ฉันรู้สึกทำไมร่างกายของฉันแข็งแรง ขึ้น
And can you imagine when the baby was conceived in her womb?
แล้วลองคิดดูสิว่าเมื่อเธอตั้งครรภ์นั้น
They must have thought about the times they laughed at God.
เธอก็คงจะคิดถึงช่วงเวลาที่เธอหัวเราะกับคำสัญญาของ พระเจ้า เหมือนกัน
And they must have said how stupid we were.
แล้วเธอก็อาจจะรู้สึกว่าตอนนั้นฉันไม่น่าทำอะไรโง่ๆ แบบนั้นเลยนะ
You know, but thank God, God did not give up on, give up on us.
แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าจังเลยที่พระเจ้าเองไม่เคยถอดใจทอดทิ้งเราไป
And because of His faithfulness,
และเป็นเพราะความซื่อสัตย์ของพระองค์
because of His power,
เป็นเพราะพลังของพระองค์
now we are going to have a child.
ตอนนี้ทำให้เราเนี่ยกำลังจะมีลูกกันแล้ว
And we're truly going to be the father and mother of many nations.
แล้วเราเองก็จะได้เป็นบิดาและมารดาของหลายประชาชาติอย่างที่พระเจ้าสัญญาไว้
And what a transformation in their journey.
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในการเดินทางของ เขา
And the truth is, brothers and sisters,
แล้วความเป็นจริงเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องทุก คน
we have the same God
เรามีพระเจ้าองค์เดียวกัน
who has the same power.
ซึ่งยังมีพลังและฤทธิเดชเหมือนกัน
And He also has promised us many things.
แล้วพระองค์เองก็ได้ทรงสัญญากับเราไว้หลายๆเรื่องเลย
And so let's, let's continue to grow in God
ก็ให้เราเติบโตมากขึ้นในพระเจ้า
and come to a place where His promises becomes the final say in our lives.
แล้วเราก็จะไปถึงจุดจุดนั้นที่เราให้คำสัญญาของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตของเรา
And your life will turn around.
แล้วชีวิตของคุณนั้นก็จะเห็นสิ่งที่ดีๆเกิด ขึ้น
You will see miracles.
คุณจะได้เห็นการอัศจรรย์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for who you are to us.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับผู้ที่พระองค์ทรงเป็นให้กับเรา
And we thank you for all your promises.
และเราขอบคุณสำหรับทุกคำสัญญาของพระองค์เลย
And we thank you that the blood of Jesus has qualified us for every promise.
เราขอบคุณที่พระโลหิตพระเยซูทำให้เรานั้นมีคุณสมบัติที่จะรับเอาพระพรทุกอย่างได้หมดเลย
Lord, we choose today
พระเจ้าวันนี้เราขอ เลือก
to make your promise the biggest, the highest authority in our lives.
ที่จะให้คำสัญญาของพระองค์มีสิทธิอำนาจสูงสุดในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, be blessed today. We'll see you again.
และขอให้ทุกคนได้รับพระพรนะครับ และพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่